ถุงน้ำเนี่ยมีโอกาสยุบลงหรือหายไปเองได้ไหมตอบเลยว่าได้ค่ะ เอ่อได้ค่ะแล้วแต่เลยบางคนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยพอไซเคิลต่อไปหรือไซเคิลของประจำเดือนครั้งต่อไปเราก็ไม่เจอก็ได้หรือมันก็มีโอกาสไปเกิดที่ใหม่ได้ค่ะอ่ายุบได้หายได้นะคะ
แต่ถ้า
หืม
แต่ถ้าเป็นก้อนเนื้อส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยยุบลงหรือหายไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็เท่าเดิมหรือไม่ก็คงที่ค่ะ
โอเคค่ะไปตรวจช่วงก่อนหรือหลังมีประจำเดือนมีผลต่อขนาดหรือการพบเจอถุงหรือเนื้องอกไหมคะควรตรวจช่วงไหนปกติเราก็จะแนะนำให้ตรวจช่วงหลังมีประจำเดือนวันแรกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะคล้ายๆกับคำแนะนำของการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ตัวซีสหรือถุงน้ำอ่ะมันจะมันจะแบบ มันจะอยู่ในช่วงขาลงอ่ะพูดง่ายๆก็คือถ้ามันบางคนอ่ะเต่งตึงไปแล้วเดี๋ยวพอถึงช่วงเนี้ยมันก็จะแบบค่อยๆยุบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเต้านมไม่คัดตึงการตรวจก็จะทำได้ง่ายขึ้น